เดือนหน้าจัดให้อีก 4 สิทธิ์กดเงินสด บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แจกกันไปเลยฟรีๆ รับสูงสุดที่ 900 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รวม 4 สิทธิ์ที่จะกดได้เฉพาะเงินสดออกมาได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 ก็จะมีอีก 4 โครงการที่จากหมดอายุไปแล้วนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้ทำการต่ออายุให้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะสามารถทำการกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ รับรวมสูงสุดอยู่ที่ 900 บาทเลยนะคะสิทธิที่1นะคะก็จะเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะคะจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ โดยพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการโอนเงินมาให้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และเงินค่าน้ำประปานี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปเป็นสิทธิที่2นะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าจำนวน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ โดยที่พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องออกเงินไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการโอนเงินมาให้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และเงินค่าไฟฟ้านี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสิทธิที่3นะคะ นั่นก็คือเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 50-100 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ เงินก็จะเข้าให้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนเกณฑ์รายได้ก็คือผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาทไปจนถึง 100,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่เดือนละ 50 บาทนะคะ เงินผู้สูงอายุส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปเป็นสิทธิที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% นะคะ ซึ่งในวันที่ 15 พฤศจิกายนพ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินคืนภาษีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเดือนตุลาคม 2563 พ่อแม่พี่น้องได้รับเงินรูดซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นคนละ 500 บาท ก็จะได้รับรวมอยู่ที่คนละ 700-800 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเงินคืนภาษีในเดือนพฤศจิกายนก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับ 4 สิทธินะคะในการกดเงินสดนะคะ ซึ่งรวมแล้วนะคะก็จะได้รับสูงสุดที่ 900 บาทเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ